แก้มได้ปลาลา ปลาลาเอ๋ยแก้มเจ้าปลาลาเหลียวบังส่งเบิ่งทาคือพระเอกหนังไทย สาวหมอลำพอใจอยากเป็นไผเลี้ยงยา อยู่นำ โอ ละนอ โอ้ยหนอแก้มเปิดเวิน โอ้ยหนอแก้ม เปิดเวินสู่เพิ่นแฟนหมอลำ เอ๋ย ละเมนนาเด้อนายขัดฟังเด้ออภิสายงามลูกของฟังเด้ออายสวยงามลูกของยีนางบ้องเบิ่งแล้วสวยตัวหนึ่งคนทางกะดนคือดังลือใจทางกะดนคือดังลือใจมองแต่ไก่คือมีไพ่ในนักเรียนจำเลียงมองผ่านคืออดีตนำเมียหันเด้อพี่หันเด้อพี่หันมาแล้วเบิ่งหนักอีเธอทักษิณงามไปเหมือตะลอดสิ้นรูปโปงส่งดีมองอีกที่ข้างหลังผู้ยังไปด้วย ไปดูไอ ดูไอ ดูไอว่ายังไปดูไอพี่สายคนโกให้ลองเดินเถินยางสายคนโกให้ลองเดินเถินยางอีนางมองเบิ่งแล้วสวยเถิดหลังนายรูปอายช่างงามนักหนา รูปอายช่างงามนักหนาเหมือนมิตรชัยบัญชาดาราหนังไทย ยิ้มหน่อยยิ้มนิดได้ไหม ยิ้มยิ้มนิดได้ไหมโอ้ดาราเมืองไทยช่างสวยงามบาดตาดาราเมืองไทยช่างสวยงามบาดตา ใครสักนิดซื้อพระมิตรชัยบัญชาใครสักนิดซื้อพระมิตรชัยบัญชา นี่คือเมืองบางเพชรลา นี่คือเมืองบางเพชรลาโอ้มาพี่มาไปเล่นหนังด้วยกันมาพี่มาไปเล่นหนังด้วยกันหันมายิ้มไปลองดูนิดหน่อยหันมายิ้มไปลองดูนิดหน่อยอดพ่อยิ้มหน่อยหน่อยให้นะน้องชื่นใจ รักใครกับหนูไหมจ้า รักใครกับหนูไหมจ้าแฟนพี่มาเขาจะด่าพี่ชายเมียพี่มาเขาจะด่าพี่ชายรักเจ้าไอ้หนูเบาไม่อายรักเจ้าไอ้หนูเบาไม่อายหนู สมัยจะเป็นดูคนเด้ เริ่มแก่ก่อนล่ำได้เอาล่นเนาะ รักเจ้าหนูเบาไม่อายรักเจ้าไอ้หนูเบาไม่อายเปิดบกกะพี่ชายไหมจองต้องใจเปิดบกกะพี่ชายไหมจองต้องใจใส่ตัวน้องให้กลายเป็นแมงมีใส่ตัวน้องให้กลายเป็นแมงมีเขาตายจากสัตว์นี่ให้ตอมไตงาขามงาขามให้ตอมไตงาขาม สิโจกบอก คือบอกกล้า คันบอกกล้าอย่ามาแย้ม
ว่าแมนได้ยินข่าวว่าหนูน่ะ <laughs> แล้วอยากจกหนู
เรื่องค่ะเรื่องก่อนล่ำแจงตะโดนว่าสมัยนั้นนี่คือ เดี๋ยวบักละบักน้อยๆก็บ่ท่านหูได้เนี่ย นี่เกี่ยวสมัยเก่าสมัย นับโลดแต่เพชรชลาดังๆกับมิตรชัยบัญชานี่ล่ำยังสี่ละเมื่อขึ้นสอดแจง คนกับบ่หนีค่ะ อยู่ฟัง ภูมิปัญญาเราตอนนั้นขนาดนั้น ผู้ฟังตอนนั้นกับม้วนขนาดนั้นมัดเครื่องกับฟ้อนเป็นครูเป็นครูในสมัยนั้นสุเมื่อนี่ก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยแล้วสมัยก่อนส่วนมากสิล่ำแบบนิทาน เตือนให้คนทำความดีมีหลายอันหลายแนวล่ำใส่แต่แค้นตอนนั้นอันนี้มันย้อนยุคพระพี่น้องย้อนยุคสมัย คอยเป็นหนู <laughs> หนูพุกนี่หนูแผง ก็เลยว่าท่านได้แก่ก่อนล่ำแต่สมมติว่าสมัยเก่ากันแล้วกันเอาเตาะไล่หน่อยจักหน่อยให้พี่น้องฟังแบบเก่าๆนิดนึง ให้พี่น้องวัฒนธรรมเฮาได้ฮู้ว่าสมัยตะกี้เป็นจังไดสมัยตะก่อนตะกี้หมอลำก่อนนี่ประยุกต์มาจากหมอลำพื้น ประยุกต์มาจากหมอลำพื้นแล้วจังมาเป็นลำก่อนจังมาเป็นลำก่อนประยุกต์จังมาเป็นหมอลำซิ่งเท่ากระทั่งสมัยปัจจุบัน หมอลำพื้นผู้ลางคนเข้าใจเดี๋ยวมาเฮ็ดวิจัยดีว่าแม่ คำว่าหมอลำพื้นก็เป็นย้อนลำอยู่พื้นอันนี้บ่แม่นค่ะ ก็บอกวัฒนธรรมเฮาเว้าต่อให้ลูกหลานฟังเด้อ คำว่าหมอลำพื้นลำอยู่พื้นก็จริงอยู่แต่ว่า เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเอาศาสตร์กะลาปูวึด มีบุญอยู่หมองแล้วศาสตร์กะลาปูนี่แม่ละตีเกิดท่านได้ไปฟังแต่ว่าบ่ได้เป็นผู้ลำ เอาเสียมสักจับอ้อมสี่เหลี่ยมของผืนศาสตร์ บอกให้ไทยเพิ่นฟังกันได้อล่ะเด้อผู้มาจากเมืองอื่นนี่ว่าเฮ็ดหยังลำพื้น เอาศาสตร์กะลาปูบึบ เสียมสักจับอ้อมทั้งสี่ ผู้อยากฟังลำต้องไปเคลียร์ฉีกระบองจนหูดังเป็นซี ซอสิฮอดแก้มแล้วคันบ่เคลียร์ฉีกระบองกับบ่เห็นหน้าหมอลำนี่คือแบบเก่า ลำตอนนั้นเพิ่นมักสิงุ่มหู การหมอลำเฒ่าหมอลำสมัยเก่างุ่มหูย้อนหยังพี่น้องย้อน ภูมิปัญญาค่ะ บ่มีมอนิเตอร์แบบนี้เพิ่นเลยใส่การงุ่มหู แล้วก็ล่ำขึ้นมันสิก้องอยู่ในหูคันบ่เสียลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเหมือนสุคนคือสิดีสิเว้าต่อแต่อันหนึ่งสองสามงุ่มหูสิพาโอย นั่น คืออยู่บัดนี้ บัดนี้ ลองล่ำเองเบิ่งดูบัดนี้มันก้องอยู่ในหูเฮานั่นคือมอนิเตอร์สมัยนั้นค่ะ บัดนี้ เพิ่นมาลำจังสี บ่ให้ลูกไผเสียบ่ให้เมียไผห่างบ้างกันปะปอยค่อยว่าจังสีเมืองบางสีเจริญทรมานเอ่ เพิ่นว่าจักหน่อยนี่ดงพญาเย็นกะสิกลายเป็นบ้าน ดงลานกะสิกลายเป็นธงกะจังบาภูเขาหงสิกลายเป็นยอดแก้วให้คนบาที่อยู่บ่เศร้า จักหน่อยนี่อิวกะสิขึ้นหอยฟ้า ลากะสิตกไตลาง จังบาของทุกอย่างมันสิเป็นราคา งัวควายตัวละ700-800บ่มีใดใส่ไทย เสียงขกม่องสิได้ให้ นำผู้สาวอยู่เติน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 อยู่เตินเตินสากตำและสากซ้อนสิไปลีอยู่ป่ามอน ทรมานเออ เสียงแค้นตุ่มพี ตุ่มพีตุ่มน้อง เก่งอยู่ปะ ตุ่มพีกะตุ่มพีตุ่มน้อง ตุ่มพีกะตุ่มพีตุ่มน้องกะจังบางเงินบ่มีไปกูพี่กูน้อง หล่นถวยกะหล่นถวยหล่นถวย หล่นถวยกะหล่นถวยหล่นถวย ตุ่มพี่กะตุ่มพี่ตุ่มน้องกะจังบางเมียบ่มีไปกอดพี่กอดน้อง หล่นถวยกะหล่นถวยหล่นถวย หล่นถวยกะหล่นถวยหล่นถวย เพิ่นนั้นเด้อกะเพิ่นว่า2,500 2,500โลกาสิไหววันความที่อาสาจันสิใดมีเกิดขึ้นผู้ตามบ้านยานเมืองเรา ให้แจ้งผู้ตามเรื่องมันมีตามคดีของศาลเพิ่นอ่านมาเฮาหูดูตามเรื่องแผนการประวัติศาสตร์ผู้ฉลาดรอบรู้ฟังแล้วจื้อเอาพวก หมูเจ้าฟังเบิ่งเป็นตอนพวก หมูเจ้าฟังเบิ่งเป็นตอนนี้คือก่อนจังบาบาสะอ่อนลำ โอ้บักลาหมอแค่หน่อยจ้ะก็แสดงผู้เฒ่ามาเกิดในหมอนี่ ผู้จักบาทลำพื้น <laughs> อันนี้คือลำพื้นสิลำพุทธทำนายสิลำเป็นเรื่องเป็นเล่าวสิลำเป็น พื้นบ้านนิทานนิทานพื้นบ้านมีอย่างในพุทธโจกออกมาลำตั้งเมื่ออันที่แม่ละตีลำนี่คือพุทธทำนายค่ะพื้นบ้านพุทธทำนายต่อไปเป็นจังได ดงพญาเย็นสิกลายเป็นบ้าน ดงล้านสิกลายเป็นธงภูเขาวงสิเป็นยอดแก้วคนด่าอยู่ว่าเศร้า อิ่วสิขึ้นหอยฟ้าวัฒนธรรมสาววัฒนธรรมทุกคนมันนี่หูจักอิ่ว อิ่ว อิ่วฝ่ายโอ้ยนั่นนั่นนั่น เออนั่นนั่นหูอยู่หูอยู่บัดใดนี่ใครอยู่ ว่าทำบ้านอื่นบ่หูได้หูแต่เมืองขอนแก่นนี่ละ อิ่วขึ้นหอยฟ้าล้าได้บัดนี้ ล้าไก่เข็นฝ่ายละล้าตกไตลาง ของทุกอย่างเป็นราคางัวควายโตละ700-800บ่มีได้ใส่ไถพี่น้องคิดเบิ่งมันถือคักอีหลีอันนี้คือพุทธทำนายงัวควายตัวละ700-800บ่มีได้ใส่ไถเดี๋ยวนี้ขึ้น มันขึ้นราคาเหมือนแล้วตะกี้นี่มันตัวละสลึงก็ได้ซื้อกันสมัยนั้นเวลาตีถือท่านเพราะฉะนั้นเอา อันนี้เบาเรื่องเก่าๆสู่ฟังบัดนี้การเดินก่อนหมอลำแบบเก่า ก็บ่คือเดี๋ยวนี้ ล่ำสู่พี่น้องฟังแบบว่าแบบสมัยเก่าจังยกหนึ่งซะก่อนก่อนสิไปนี่ขอกติกาเตือนผู้ฟังจังหน่อยบักละเตาะไล่น้อยลองเบิ่ง ว่าสิลำบ่โดนหมอแค่